สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame ผมเอิร์ธนะครับอ่าก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเจาะลึกฮีโร่ตัวใหม่นั่นเอง เป็นฮีโร่ Rica the ripper นั่นเองนะครับผม อ่านี่ก็ตอนแรกกะจะทำคลิปนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ว่า อยากจะ ดูแนวโน้มของฮีโร่ตัวนี้ในการเล่นลีกสูงสุดหรือ S Tournament ก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำก็เลยมาทำกันวันเสาร์ก็คืนนี้นะครับผมอ่ะ ก็มาเริ่มกันเลยครับ Rica the ripper นั้นเป็นฮีโร่สาย bio เป็นสาย assassin เนาะ อ่าโดย stat เขาเนี่ย เอ่อ Attack จะสูงก็แบบ ตรงตามมาตรฐานของสาย assassin อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี เอช พี ที่โอเค แล้วก็ Def ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ มาดูที่สกิลแรกกันเลยครับ สกิลแรก Draining Blade ก็คือ จะทำจะดึงศัตรูที่แถวหลังเนี่ยที่มี Attack สูงสุดเนี่ย มาอยู่ที่แถวหน้าของฮีโร่อ่าดึงมาอยู่ที่แถวหน้านะ ไม่ได้หมายความว่า เขาเป็นแถวหน้าตัวใหม่หรืออะไรแต่เป็นแถวหน้าเพิ่มมาจากปกติแล้วเนี่ยเอ่อ formation ของเกมจะอยู่ที่แถวหน้าสองตัวแถวหลังสามตัว ถ้าสกิลนี้ออกเนี่ยก็จะอยู่ที่แถวหน้าสามตัวแถวหลังสองตัวนั่นเองนะครับ อ่าก็ดึงมาแถวหน้าแล้วก็ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถ heal ได้แล้วก็ ทำให้ติด buff Dread Destruction นะครับ ก็คือไม่สามารถ ใช้ Attack Trigger Skill ได้นะครับอันนี้ก็ Attack Trigger Skill ก็คือพวก คล้ายๆกับสกิลนี้ครับ ใช่ครับ เป็นประเภทเดียวกันเลยก็คือการโจมตีปกติมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือ แบน ใช้สกิลไม่ได้ heal ไม่ได้อ่าแล้วก็เป็นเวลา สามสิบวิเลยนะ แล้วก็ ถ้าศัตรูเนี่ยมี debuff เนี่ย ก็จะทำ damage หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเขานั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าให้ผมประเมินเนี่ยก็นับว่าเป็น สกิลที่โอเคนะ ผมคิดว่าระยะหลังๆเนี่ยเกมมีการพัฒนาขึ้น ให้มีสกิลพวกดึงเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นนะ หมายความว่า สกิลทำให้ตีตัวหลังเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ฮีโร่ ตัวนี้ก็ตามครับ Don and Molly เนาะก็จะมีสกิลดึง ฮีโร่ตัวหลังมาแนวหน้า ก็คือสกิล ตัวไหนนะอ่าสกิลนี้ครับที่ฮีโร่ดึงตัวหลังมาไว้ด้านหน้านั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นอีกฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นฮีโร่เลเมนเนาะเป็นสกิลที่ลิงก์ตัวหน้า damage ตัวหน้ากับตัวหลังน่าจะสังเกตได้ว่าหลังๆเนี่ย เหมือนกับเราสามารถจับทางได้เนาะผู้พัฒนาเนี่ยหรือ dev เนี่ย เขาพยายามที่จะเน้นการ damage ตัวหลังเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะ พัฒนามาเพื่อ ทำเพื่อ balance เกมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมฟ้าเนี่ยยังเป็นทีมที่ครอง meta หรือเป็นทีมอันดับหนึ่งในเซิร์ฟปัจจุบันยังไม่โดนโค่นหรือทำลายลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตฮีโร่ดอนแอนมอลลี่ก็ตามเพื่อลดบทบาท หรือว่าทำให้ทีมอื่นเนี่ยสามารถมีโอกาสชนะทีมฟ้ามากขึ้น หรือว่าจะเป็นฮีโร่สาย bio หรือเอ้ยหรือเมื่อกี้ก็นอกจากดอนแอนมอลลี่แล้วเนี่ย ก็จะมีเลเมนอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเอามาแก้ทางกับทีมฟ้าได้ แล้วก็ยังมีนอกจากนั้นสองตัวเมื่อกี้แล้วเนี่ยเขายังอัปเดตตัวที่สามเพิ่มขึ้นมาที่เป็นตัวแก้ทาง หรือว่าคือตัวที่เน้นตีตัวหลังเนี่ย อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเดาได้ว่าอนาคตเนี่ยทีมฟ้าที่เป็นทีม meta ตอนเนี้ยทีม meta ตอนนี้คือตัวไหน คือทีมที่ประกอบด้วยวิกตอเรียเนาะแล้วก็ไอซ์เบิร์กเดียโก้สามตัวนี้เป็น core หลัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแพนด้านะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นสี่ตัวหลัก แล้วก็ตัวที่ห้าเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีนิกมาหรือว่าจะเป็นไมชิรานุอิเนาะอันนี้ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีม meta เนาะแล้วก็การอัปเดตหลังๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเล็งตัวหลังมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฮีโร่ที่ค่อนข้างดีเลยเนาะแล้วก็มาดู skill ที่สองนะครับก็คือ Feast of Pain ก็คือถ้ามี debuff เนี่ย ก็จะ for every one debuff effect on the enemy on the field is เอช พี by attack สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ per second อ่าหมายความว่า enemy นะครับ อันนี้เนี่ย the enemy เขาเขียนว่า the enemy นะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ฮีโร่ตัวเนี้ยตีอยู่ อ่า น่าจะเป็นฮีโร่แถวหน้า คือตัวที่เขาตีอยู่นั่นเองว่าถ้าเขามีอ่า debuff มากเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง debuff ก็จะเพิ่ม เอช พี ต่อวิเนาะ ก็เป็นที่เพิ่มที่ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ attack นั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill ที่สาม Hammer of Destruction นะครับ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตี enemy target ที่มี เอช พี ต่ำที่สุด โดยการโจมตีเนี่ยจะเป็น สี่ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ attack นะครับ แล้วก็เป็น heal ban buff ก็คือทำให้ไม่สามารถ heal ได้เป็นเวลา สิบห้า วินั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ย ก็ทำให้ศัตรูทุกตัวเลยได้รับ debuff ที่เป็น heal ban ก็คือไม่สามารถ heal ได้นะ แล้วก็ลด crit rate กับ hit rate ไปอย่างละ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินั่นเอง ก็นับว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะสำหรับทีมสายสีเขียวนะครับ แล้วก็ เอ่อ Awaken Skill เนี่ยก็คือจะเน้นเกี่ยวกับ skill Draining Blade นั่นเองนะครับ ทำให้นอกจากที่มีเอฟเฟกต์ปกติของมันแล้วเนี่ย ยังทำให้มันลด Energy ของฝ่ายตรงข้าม เก้าสิบ point นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นฮีโร่ตัวเนี้ยอุปกรณ์ เอ๊ะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรนะ เออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเอ่อตัวนี้เนี่ย ทำให้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับมันเนี่ย น่าจะเป็นเซต Starry Set ไม่ก็เป็นเซตที่เรียกว่าเป็นเซต All Knowing นะครับ Starry Set ก็เป็นเซตนี้เนาะ อ่าเนี่ยครับก็น่าจะเหมาะสำหรับฮีโร่ตัว Rica the Ripper นะครับ หรือว่าจะเป็น อุปกรณ์ที่เป็น Starry Set นะครับอ่าผมไม่รู้ว่าผมใส่ Starry Set ไว้ที่ฮีโร่ตัวไหนแล้วนะครับ ก็เป็นเซตดวงดาวเนาะที่เป็น เซตพิเศษนั่นเองนะครับสำหรับ Starry Set นะครับ เดี๋ยวผมหาให้นะครับก็ ทำไมต้องเป็น Starry Set นะครับ เพราะว่า Starry Set เนี่ยจะเพิ่ม จะมีลด damage หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ อย่างอันนี้ครับเจอแล้วครับ Attack บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยทำให้ตีแรงขึ้นด้วยนะ Attack พื้นฐานเนี่ยนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีพวก Energy Charging Speed กับ Skill Damage ยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับเซตสองเซตนี้เนาะที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้นะครับผมสำหรับตัว Hero Rica the Ripper นะครับ นอกจากนี้เราไปดูที่พันธะกันครับ พันธะของ Rica the Ripper เนี่ยก็จะมีสองอันด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเป็นการจัดทีมที่ผมแนะนำนะ ก็ตอนนี้ Rica the Ripper มีการจัดทีมสองแบบ แบบแรกก็คือมีประกอบด้วย Rica the Ripper Thatcher Sack Panzer แล้วก็ Hanzo ตัวที่สี่ อันนี้ก็มีสี่ตัวแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวที่ห้าก็จะเป็น Hero Hawk ครับ อันนี้ก็เป็นฮีโร่ตัวที่ห้านะสำหรับ Hero Hawk นะ แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ย การใส่ Hero Hawk ขึ้นมาเนี่ย เพื่อจุดประสงค์เดียวก็คือใช้เอฟเฟกต์ของพันธะ Raining Blood อันนี้นั่นเอง แต่ว่าเอฟเฟกต์ของอันเนี้ย มันไม่ค่อยจำเป็นเลย เพราะว่าไหนๆ Rica the Ripper เนี่ย มันก็มี heal ban หรือว่าระงับ heal อยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายเนี่ย การที่อีกฝ่ายจะ heal ได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างน้อยมากเลยนะ แล้วก็ประกอบด้วย ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้ามาเนี่ย เราก็จะมีสาย Advisor หนึ่ง แล้วก็มี Warrior แค่หนึ่งตัวนะ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นสาย Assassin สองตัว แล้วก็เป็นสาย Ranger หนึ่งตัว ถ้าก็คือพูดง่ายๆคือไม่มีตัวแท้งอีกตัวหนึ่งเพื่อมายืนแถวหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีข้อเสียนะ แต่ว่าถ้าดูจากแนวทางแล้วเนี่ย หลังๆมีตัวที่ดึงแถวหลังมาขึ้นแถวหน้าบ่อย เพราะฉะนั้น ตัวแถวหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นแล้วหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะนี่ก็ ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะครับ ส่วนอีกพันธะหนึ่งอีกการจัดทีมหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็จะประกอบไปด้วย Rica the Ripper นะครับ แล้วก็ Treasure Sack Panzer แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยก็จะเป็น ฮีโร่ อ่า เป็นฮีโร่ T-Rex ครับ แล้วก็เป็นฮีโร่ Han Solo นั่นเอง อ่า นี่ก็ใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์ของพันธะอันนี้นะครับ ก็เมื่อ Friendly Hero เนี่ยโจมตีปกติ หรือว่าฮีโร่ฝ่ายเราเนี่ยทำการโจมตีปกติ แล้วก็ทำให้เกิด Critical Hit เนี่ย แล้วก็อีกฝ่ายก็จะเกิด Destruction Effect นั่นเอง ก็คือไม่สามารถ ใช้ Attack Trigger Skill ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อ Rica the Ripper นะ เพราะทำให้เขาเนี่ย heal ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะ เพราะมี debuff นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จัดทีมกันได้สองแบบนะครับ ข้อดีของทีมที่มี T-Rex มาด้วยเนี่ย ก็คือ T-Rex เขาเป็นสาย Warrior เนาะ ก็แทงได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ T-Rex เนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่ดีนะ ถ้าเทียบกับ Hog One เนี่ย น่าจะมี Hog One เนี่ยเป็น tier ระดับสูงกว่านั่นเองนะ อันนี้ก็ T-Rex ก็เป็นตัวธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยโดดเด่นนะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปชั่งน้ำหนักเอานะครับว่าจะเลือก ปั้นเป็นทีมไหนนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนคลิปนี้ก็อ๋อทีมที่ผมอธิบายไปเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ย ใช้ทีมใช้สัตว์เลี้ยงตัวไหนดีอ่าถ้าให้แนะนำนะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นจานจัดทีมที่มี T-Rex เนี่ย ก็แนะนำเข้า Thunder Cake Thunder Rake ไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆจัดทีมนั้นเนี่ยก็น่าจะเดาได้แล้วว่าจะไปสู้กับทีมฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งทีมฟ้าเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ที่ ถ้าโดน damage สูงๆเกินกว่าที่เขาจะสามารถฟื้นหรือ heal ได้เนี่ยก็จะชนะนะครับ แต่ถ้าเรา damage ไม่พอก็คือเรารอวันเสมอ หรือรอวันพ่ายแพ้อย่างเดียวนะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งมังกร หรือว่าจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ทำให้ฝ่ายเนี่ย Healing Effect เนี่ยลดลงไปนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งสองตัวหรือจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆตัวไหนเนี่ยอัพ ฮีโร่ตัวนั้นเนี่ย เอ้ย อัพสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยสักครบสามสิบ เลเวลสามสิบครบทุกอันก็เอาตัวนั้นมาใช้ก่อนก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ